ก็ขอสวัสดีน้องๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆโรงเรียนสรรพวิทยาคมแล้วก็จากโรงเรียนแกนนำอื่นๆด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะครับก็เป็นตัวแทนจากโครงการ Thailand Go Green ของโรงเรียนสรรพวิทยาคมนะครับที่จะมาพูดให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับสังคมสีเขียว เชื่อว่าทุกคนนะครับคงอยากรู้ว่าสังคมสีเขียวเนี่ยคืออะไรและวันนี้เราสองคนก็จะมาพูดความรู้นะครับเกี่ยวกับสังคมสีเขียวให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนฟัง
ในสังคมสีเขียวของ Green Society นะคะเราก็มีหัวข้อสำคัญนะคะ3อย่างนะคะก็คือการฉลาดกินฉลาดอยู่ฉลาดใช้พลังงานนะคะซึ่งสิ่งนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะคะก้าวสู่วิถีไทยสู่สังคมสีเขียวนะคะค่ะหัวข้อแรกเลยนะคะก็คือฉลาดกินในส่วนของโรงเรียนเราก็ต้องมีการฉลาดกินในโรงเรียนของเราเราก็จะเห็นได้ว่าในตามโรงเรียนนะคะก็จะมีนโยบายต่างๆที่จะทำให้นักเรียนของเรานะคะมีประสิทธิภาพในการกินนะคะในเราก็มายกตัวอย่างกันเลยละกันก็คือในโรงเรียนก็จะมีการขายน้ำน้ำเปล่านะคะซึ่งเป็นน้ำที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะมีการลดใช้โฟมหรือว่าลดใช้พลาสติกก็หันมาใช้ถ้วยหรือว่าใช้ชามแทนนะคะ
เราแต่เขาบอกว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยในหนึ่งวันจะผลิตขยะออกมาประมาณ 0.9 ถึง 2 กิโลกรัม แล้วก็การกำจัดขยะของเราเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกใช่ไหมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเผาขยะเนี่ยก็คือเป็นการเผาแล้วก็ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้
การฉลาดอยู่ก็คือการรู้จักการใช้พลังงานหรือว่าการรู้จักการนำเอาสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมาเกิดประโยชน์ต่อเราให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการใช้ทรัพยากรให้เหมาะสมกับตัวเราการนำสิ่งที่อยู่รอบตัวเรามาทำให้เกิดประโยชน์หรือว่าการนำองค์ความรู้ต่างๆที่เราได้รับมาเนี่ยไปพัฒนาต่อให้ดีที่สุดนะคะ การกินอาหารก็ต้องมีพลาสติกควบคู่ไปด้วยในส่วนของพลาสติกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสามารถนำมารีไซเคิลหรือว่านำมาให้เกิดประโยชน์ได้
อย่างง่ายๆของเรานั่นก็คือใช้หลัก3ต้อง2ไม่ หลัก3ต้อง2ไม่3ต้องนั่นก็คืออย่างแรกเลย ต้องปิดแอร์ปิดไฟหรือว่าปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในช่วงพักกลางวัน ต้องที่2คือต้องตั้งอุณหภูมินั่นก็คือเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยต้องตั้งอุณหภูมิในอุณหภูมิห้องนั่นก็คือ 25-27 องศาเซลเซียส ต้องที่3คือต้องประหยัดพลังงานทั้งที่ทำงานและที่บ้าน ส่วนอีก2ไม่คืออย่างแรกเลย1จะต้องไม่เปิดไฟทิ้งไว้เมื่อไม่ใช้งานแล้วก็2เวลาเราไปทำงานสมมุติว่าเวลาเราเติบโตแล้วเนี่ยแล้วเราไปทำงานเนี่ยเราจะต้องไม่ใส่สูทหรือว่าผูกเนคไทในช่วงที่ทำงานเพราะว่าอะไรการใส่สูทหรือผูกเนคไทในช่วงที่ทำงานเนี่ยมันจะทำให้เร ร้อนจึงทำให้เรามีการเปิดแอร์แล้วก็ใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองนั่นเอง
ค่ะต่อไปเรารู้ไปแล้วฉลาดอยู่ของเราคืออะไร เรามาอีกหัวข้อหนึงเลยก็คือการฉลาดใช้พลังงาน เราก็รู้เลยว่าในพลังงานรอบตัวเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีแสงอาทิตย์ มีน้ำ มีลมใช่ไหมคะ ก็ในสิ่งของที่มันอยู่กับเรามาตลอดตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย มันก็สามารถนำกลับมาหรือว่านำมาใช้เป็นสิ่งที่ ดีต่อตัวเราหรือว่าเอามาพัฒนาต่อ การฉลาดอย่างไรในการใช้พลังงานทดแทนนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ฟอนพูด
ตัวอย่างการใช้พลังงานทดแทนของเรา นั่นก็คือ การฉลาดใช้พลังงานทดแทนภายในโรงเรียนเนี่ยนั่นก็คือการเดินทางสัญจรต่างๆ โดยใช้พาหนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถประจำทางหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยควรเปลี่ยนมาเติมเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์หรือว่าไบโอดีเซล เพราะว่าน้ำมันแต่ละชนิดเนี่ยสามารถช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ แล้วก็อันที่สามคือเตรียมภาชนะบรรจุอาหารส่วนตัว หรือว่าหลีกเลี่ยงการใช้กล่องโฟมกล่องกระดาษ เพราะว่าการใช้กล่องโฟมกล่องกระดาษเนี่ยมันย่อยสลายได้ยาก อันที่สี่คือพกขวดน้ำสำหรับใช้ใส่น้ำดื่มส่วนตัว เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่พกขวดน้ำแต่ว่าเรามาซื้อขวดน้ำเองที่สหกรณ์เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการเพิ่มปริมาณขยะอย่างหนึ่งอีกทั้งยังย่อยสลายได้ยาก อีกทั้งเนี่ยยังไม่ใช่การฉลาดอยู่ที่แท้จริง อันสุดท้ายนั่นก็คือใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือว่าใช้ผ้าขนหนูแทนกระดาษชำระนั่นเอง
กิจกรรมแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เราก็หวังว่าทุกคนจะนำสิ่งที่เราได้ให้ความรู้ไปนะคะนำไปใช้ประโยชน์นะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวของทุกคนเองหรือว่าให้เกิดประโยชน์กับสังคมรอบตัวของน้องๆหรือเพื่อนๆเองนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ให้ความร่วมมือขอบคุณค่ะ